สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับท่านคณบดีคณะศิลปศาสตร์นะครับกับประเด็นที่ทางด้านของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็น1ใน10มหาวิทยาลัยของรัฐทางด้านของมนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์และภาษานะครับที่จัดอันดับโดยสถาบัน TER นะครับจะไปพูดคุยกับท่านคณบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์คำคงอยู่ผมตรงนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณเพลินครับ
ครับในเบื้องต้น
ครับ
หลังจากที่ทราบข่าวนะครับ ในส่วนของการจัดอันดับจริงๆแล้วสถาบันที่จัดอันดับ
ครับ
TER นี้คือ ในส่วนของหน่วยงานไหนครับอาจารย์
ครับก็สถาบัน TER ก็คือ Thailand Education Ranking เนี่ยก็เป็นสถาบันที่เขา สำรวจความนิยมของ มหาลัยต่างๆทางด้านศาสตร์ต่างๆนะก็เป็นที่น่ายินดีที่คณะศิลปศาสตร์ของเราก็ได้ติดลำดับ1ใน10ครับเขาก็สำรวจจาก นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในช่วงเวลา เขามีช่วงเวลาซึ่งตอนนี้เราก็ติด1ใน10ในช่วงเวลาที่เขาประกาศมาของปีนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีครับ การสำรวจตรงนี้ก็ เป็นการสำรวจเชิง Popular Vote ก็คือหมายถึงว่าได้ความนิยมคือนักเรียนสมัครเข้าเรียนอะไรเงี้ยและสนใจที่จะสมัครเข้าเรียนเยอะเขาก็ไปโหวตให้ในเว็บไซต์ของเขานะครับ
ครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีครับผม
ถ้าพูดถึง
ครับ
สถาบันหรือว่าหน่วยงานที่ทำการสำรวจในด้านต่างๆนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เราหยิบยกมาในส่วนของสถาบัน
ครับ
TER
ครับใช่ใช่
ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วท่านคณบดีคิดว่าอะไรครับทำให้นักเรียนหรือว่าผู้ที่เข้ามาโหวตนี้คิดว่า ศิลปศาสตร์ม.อุบลนี้แหละในเรื่องของภาษาเรื่องของ
ครับ
มนุษยศาสตร์นะครับหรือว่าศิลปศาสตร์นี้ที่นี่เลยทำไมเขาสนใจตรงนี้
ครับ ครับ ก็เราดูจาก คณะศิลปศาสตร์ของเรา มีความหลากหลายในเรื่องของหลักสูตรที่จะให้ นักเรียนได้เลือกเข้ามาเรียนนะครับคือเรามีหลักสูตรเนี่ยผมมองว่าจุดแรกก็คือหลักสูตรเรามีความหลากหลายก็คือมี11หลักสูตรตอนนี้ก็คือ หลักสูตรที่เราเปิดก็จะมีภาษาอังกฤษและการสื่อสาร ภาษาจีนและการสื่อสาร สาขาการพัฒนาสังคมสาขาภาษาญี่ปุ่นและการสื่อสาร ภาษาการท่องเที่ยวหลักสูตรการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ภาษาเวียดนามและการสื่อสาร ภาษาไทยและการสื่อสารนิเทศศาสตร์ซึ่งมีความหลากหลายนักเรียน นักศึกษาสามารถเลือกเข้ามาเรียนได้ด้วยความหลากหลายนะฮะและตอนนี้เราก็มีการเปิดหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตที่เราได้ร่วมมือกับคณะ วิทยาศาสตร์ในการเปิดหลักสูตรแล้วก็มี10วิชาเอกให้เลือก5วิชาเอกก็อยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ก็จะมีเรื่องของดนตรีศึกษาพละศึกษาภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็สังคมศึกษา คือก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยม มากนะฮะในส่วนของทางวิทย์เขาก็จะมี ฟิสิกส์เคมีชีวะและมีคอมพิวเตอร์
อืมครับ
อะไรอีก คณิตศาสตร์
ครับ
ฟิสิกส์เคมีชีวะ ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์นั่นนะครับผมก็ได้รับความนิยม
ครับ
มากเลยทีเดียวบัณฑิตศึกษาเราก็เปิดอยู่2หลักสูตรตอนนี้
ครับ
ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตทางด้าน นวัตกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ ทางด้านภาษาไทย
ครับ
ครับผม
ส่วนเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนะครับหรือว่าปรับปรุงหลักสูตร
ครับ
นะครับก็คงมีต่อเนื่องทุกๆปี
ใช่ฮะคือเราก็พยายามที่จะดูเทรนด์ของประเทศและดูความต้องการของ นักเรียนผู้ปกครองอยู่เสมอครับตอนนี้คือเราก็เตรียมที่จะเปิดหลักสูตรใหม่
อืม
อยู่2หลักสูตรนะครับคือหลักสูตรที่จะพัฒนามาจากหลักสูตรประวัติศาสตร์เดิมก็ จะได้เป็นหลักสูตรการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ซึ่งเรากำลังร่างอยู่ก็จะเปิดได้ในปี 65 นะครับและอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่งเรากำลังดำเนินการก็คือ
ครับ
ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะฮะครับ
ครับ
ที่ก็จะเปิดในปี 65 เช่นเดียวกันครับ
ครับ
คือนอกจากหลักสูตรแล้วเนี่ยคือเรามองดูว่าคณะศิลปศาสตร์ก็มีความเข้มแข็งทางด้านบุคลากรคณาจารย์ของเรา ซึ่งเรามีคณาจารย์ทั้งหมดอยู่ 113 ท่านนะครับเรามีคณาจารย์ที่เป็นชาวต่างประเทศอีก 17 ท่านด้วยกันนะครับผมคือ ด้วยนโยบายของผู้บริหารของคณะศิลปศาสตร์ที่มองว่า เราต้องให้ความเข้มแข็งทางด้านภาษาเราก็เลยเอา ชาวต่างชาติเจ้าของภาษาเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนเพื่อที่จะเสริมศักยภาพทางด้านทักษะทางภาษานั้นๆให้กับนักศึกษาของเรานะฮะ
อืม
ก็คือภาษาจีนเนี่ยเราจะมีอาจารย์ชาวจีนมาร่วมด้วยนี่ประมาณ3ท่านนะครับคือ
ครับ
แล้วก็ทางญี่ปุ่นนี่ก็จะมีอยู่5ท่านนะฮะที่เราบรรจุเข้ามาส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีอยู่8แล้วก็มีวางแผนที่จะลงมาอีก2ท่านนะ8จะเป็น10ท่านฮะ
อืม โอ้ ครับ
ท่านหนึ่งก็จะมาช่วยทางด้านอังกฤษธุรกิจอีกท่านหนึ่งก็จะมาช่วยทางด้านภาษาอังกฤษในส่วนของศึกษาศาสตร์
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะเน้นย้ำมากในเรื่องของการใช้เจ้าของภาษาเพื่อมาช่วยสอนนักศึกษาของเราให้มีความรู้ความสามารถในทักษะ
อืม
ทางภาษานั้นๆครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้หลักสูตรเราเป็นที่น่าสนใจของนักเรียนนักศึกษาครับผม
เรายังมีการแลกเปลี่ยนด้วยถือว่าเป็นจุดแข็งของคณะเลยก็ว่าได้
ครับใช่ครับใช่ครับอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของคุณวุฒิของอาจารย์ของเราเนี่ยอาจารย์เรา
นะครับ
มี วุฒิการศึกษาทางด้านปริญญาเอก54 ท่านนะทั้งหมดจาก 113เนี่ยมีอยู่54และได้เป็นผศ.อยู่30
โอ้ ครับ
ท่านและก็รศ.อีก6ท่านครับในเรื่องของคุณภาพทางวิชาการของเราเนี่ย
ครับ
เข้มแข็งไม่แพ้ใครนะครับผมแล้วก็เราก็คิดว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้
อืม
ผู้ปกครองและก็นักเรียนได้เริ่มมาสนใจที่จะศึกษาในคณะศิลปศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่า ในปีก่อนเนี่ยจำนวนนักศึกษาเราจะอยู่ประมาณ 400-500 คนต่อปีฮะปีนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณเกือบ700
ครับ
780 คนเลยทีเดียว นักเรียนที่ตอนนี้กำลังเลือกที่จะเรียนหรือมองหาที่เรียนที่มีคุณภาพมีศักยภาพที่จะพัฒนาเราและอยู่ใกล้บ้านเนี่ยก็ขอให้เราเข้ามาลองเปิดใจให้กับคณะศิลปศาสตร์ม.อุบลหรือคณะอื่นๆในม.อุบลนะฮะซึ่งก็มีความเข้มแข็งทางวิชาการเช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากนักเรียนที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่ก็เลือกเข้ามาเรียนในคณะศิลปศาสตร์ซึ่งมีความหลากหลายทางหลักสูตร ที่เราจะตอบสนอง ความต้องการ ของนักเรียนและผู้ปกครองได้อย่างหลากหลายก็ขอเรียนเชิญครับก็ยังมีที่นั่งอยู่ ยังพอว่างอยู่มากมายนะฮะก็มีหลักสูตรหลายหลักสูตรเลือกเรียน ได้ในคณะศิลปศาสตร์ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันครับว่าก็ ขอเข้ามาเรียนในมหาลัยใกล้บ้านมางั้นครับขอบคุณครับ
ครับ แน่นอนครับนี่คือเสียงจากท่านคณบดีเลยนะครับเพิ่มความมั่นใจได้เลยนะครับว่าสถาบันหรือว่าคณะ
ครับ
ศิลปศาสตร์แห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่รอต้อนรับนักเรียนนะครับที่สนใจอยากเข้าศึกษาถ้านึกถึงภาษาต้องนึกถึงศิลปศาสตร์
ครับ ศิลปศาสตร์ครับผม
นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงนะครับจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปกันแล้วกันวันนี้ขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับยินดีมากครับยินดีครับครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ ที่นี่โมบนลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ